ครับผมนะฮะ ยังอยู่กันที่สงขลานะครับพี่น้องคุณผู้ชมครับผม ผ้าบาติกนะครับ ลายสมิหลานะครับ รังสรรค์โดยกลุ่มมีดีนาทับ ผ้ามัดย้อมบาติกเพ้นท์จังหวัดสงขลานะครับ ลายนี้ถือว่าผลิตเป็นเทื่อแรกเพื่อที่จะแสดงถึงความภาคภูมิใจของชาวสงขลานะครับ ที่ได้รับเกียรติจากรัฐบาล ใช้เป็นสถานที่ในการจัดประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่เป็นจุดแรกของปี 68 นะครับ ชูจุดเด่นที่อัตลักษณ์ของสงขลา อีกทั้งเป็นโอกาสในการพัฒนาศักยภาพความสามารถของคนในพื้นที่ชายแดนใต้พร้อม รายละเอียดจะเป็นจั่งใดนะครับ ติดตามได้จากรายงานครับ
ลวดลายบนพื้นผิวผ้าโทนสีคราม ราวกับมองเห็นมหาสมุทรสีฟ้าสดใส คือผ้ามัดย้อมบาติกเพ้นท์ที่มีชื่อลายว่าสมิหลา ในกระบวนการผลิต หลังจากลงสีผ้าเรียบร้อยแล้ว มีการใช้เทคนิคโรยเกลือทะเล ทำให้เกิดลวดลายราวกับคลื่นในทะเลที่ไม่เคยหยุดนิ่ง นอกจากนี้ยังมีการใช้เทคนิคอีกหนึ่งอย่าง เรียกว่าการแคร็กเทียน ให้เกิดเป็นลวดลายคล้ายกับเกาะต่างๆ ที่อยู่ในทะเลสาบสงขลา หากสังเกตดีๆ จะมองเห็นลวดลายนางเงือกทองกระจายอยู่บนผืนผ้าด้วย ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากรูปปั้นนางเงือกทองที่ตั้งอยู่ชายหาดสมิหลา อันเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงเป็นที่นิยมของจังหวัดสงขลา ทำให้ผืนผ้ามีความสดใสเหมือนท้องทะเล ใครได้สวมใส่ผ้าผืนนี้ เสมือนได้อยู่ท่ามกลางบรรยากาศท้องทะเลที่งดงาม และมีเสียงเกลียวคลื่นกระทบฝั่งของชายหาดสมิหลา กลุ่มมีดีนาทับ อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา คือกลุ่มที่รังสรรค์ลวดลายผ้าผืนนี้ ซึ่งเป็นกลุ่มที่ได้รับรางวัลพระราชทาน จากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ในการประกวดผ้าบาติกระดับประเทศ 3 ปีซ้อน ถือเป็นความภาคภูมิใจของจังหวัดสงขลา รวมถึงประชาชนในพื้นที่ตำบลนาทับ อำเภอจะนะ พื้นที่ชายแดนใต้ ปัจจุบันกลุ่มมีดีนาทับได้สร้างประโยชน์ในการพัฒนาความสามารถคนในพื้นที่ ส่งเสริมอาชีพ กระจายรายได้ พัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่ชายแดนได้เป็นอย่างมาก
ความโดดเด่นของผ้าสมิหลาแน่นอนเลยค่ะ เงือก เงือกเลย เพราะใครๆ เห็นก็ต้องแบบ อ้าว ว้าว สงขลาสีสันแบบ เออ น่ารักมากนะคะ สีสันแบบ colorful เลย แล้วก็คนใส่หรือคนมองก็จะมีความรู้สึกว่าสดชื่น และที่สำคัญ จะมีเรื่องราวของความเป็นทะเลสอดแทรกอยู่ในนั้นค่ะ งานตัวนี้เราสามารถที่จะกระจายรายได้ให้กับคนหลากหลายกลุ่ม ซึ่งเราไม่ได้แค่คนกลุ่มเล็กๆ 2-3 คน แต่ตอนนี้มันขยายไปกลุ่มกว้างมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นคนทำผ้าด้วยกันคนตัดเย็บ หรือเยาวชนที่อยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ ซึ่งสามารถดึงเขาเข้ามาให้เขามีงานทำมีรายได้ แม้กระทั่งผู้สูงอายุเขาก็สามารถที่จะช่วยเราตรงไหนได้ ช่วยในเรื่องของการหาวัตถุดิบ ในการหาไม้ฟืนหาสีอะไรต่างๆ เหล่านี้มันเป็นการสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชน
สำหรับการผลิตผ้าบาติกลายสมิลา ทางกลุ่มมีดีนาทับได้ผลิตขึ้นเป็นครั้งแรก เพื่อแสดงถึงความภาคภูมิใจของชาวสงขลา ที่ได้รับเกียรติจากรัฐบาล ให้เป็นสถานที่ในการประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่ เป็นจุดแรกของปี 2568
ทุกคนที่นี่ไม่เฉพาะมีดีนาทับนะคะ คนในตำบลนาทับ คนในสงขลา เขาบอกว่า ภูมิใจที่สุดเลย เป็นภาพประวัติศาสตร์ ที่ ไม่รู้อีกเมื่อไหร่ถึงจะมีครม.สัญจรมาที่จังหวัดสงขลาอีก แล้วเรา เป็นความโชคดีที่ได้รับ โอกาสตรงนี้ ให้ได้สร้างสรรค์งานสิ่งดีๆสู่ สังคม ซึ่งเป็นความสุขที่เราทำด้วยหัวใจของคนในมีดีนาทับทั้งหมด
ทั้งนี้หาดสมิลาได้รับการคัดเลือกให้เป็นแหล่งน้ำทะเลที่มีคุณภาพดีที่สุดในประเทศไทย ประจำปี 2567 และนางเงือกทอง คือประติมากรรมที่อยู่คู่สงขลามายาวนาน เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ ความภาคภูมิใจเหล่านี้จึงถูกนำมาผสมผสานวางบนผืนผ้า และนำมาตัดเย็บเป็นเสื้อต้อนรับการประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ณจังหวัดสงขลาในครั้งนี้ ภูทเนศ พานุวัฒนากรถ่ายภาพ ฟาริดารอดกุบ ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงาน